ลักษณะของผู้หญิงที่เก่งผู้ชายเกรงใจ ผู้หญิงที่เก่งนะคะ จะเป็นผู้หญิงที่มีไหวพริบปฏิญาณนะคะ เป็นผู้หญิงที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ และผู้ชายอยู่ด้วยแล้วเนี่ยเกรงใจมากๆเลยนะคะ ข้อหนึ่ง เงียบมาเงียบกลับ ถ้าเกิดว่า ผู้ชายนะคะ เงียบใส่เธอไม่ส่งข้อความหาเธอ ไม่โทรหาเธอนะคะ ไม่อยากเจอเธอ เธอก็จะเงียบกลับเช่นเดียวกัน เธอจะไม่ตื้อ เธอจะไม่แคร์ เธอจะไม่สนใจว่าเออทำไมถึงไม่โทรหาฉันทำไมถึงไม่อยากมาเจอฉัน ในเมื่อเงียบมา ฉันก็เงียบกลับเช่นเดียวกันนะคะ และนี่คือผู้หญิงที่เก่งนะคะ ซึ่งเมื่อผู้หญิงเงียบกลับแล้วเนี่ย ผู้ชายเขาจะเกรงใจแล้วก็แบบว่าส่งข้อความหาว่าเออเธอเป็นยังไงบ้าง ฉันอยากเจอเธอนะนู่นนี่นั่นแตกต่างกับผู้หญิงที่แบบขี้โวยวายแล้วก็แบบ ยังไงล่ะไม่ฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะขี้โวยวายแล้วทำไมเธอไม่ส่งหาฉันแบบขี้เหวี่ยงขี้วีนอะไรแบบนี้ดังนั้น ผู้ชายจะเกรงใจผู้หญิงที่เงียบนั่นเองค่ะ ข้อ 2 อยู่ด้วยตัวเอง หาเงินได้ด้วยตัวเอง ผู้ชายนะคะจะเกรงใจผู้หญิงแบบนี้มากๆเลยเพราะผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่เก่งมีงานมีเงินเป็นของตัวเองใช่ไหมคะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง สามารถพึ่งพาตัวเองได้โดยที่ไม่ง้อไม่แคร์ผู้ชายนะคะ อย่างเช่น ผู้หญิงที่เก่งๆหลายๆคนนะคะ ที่เราเห็นแบบเป็นไอดอลเป็นดาราหลายๆคนเนี่ยเขาก็เก่งใช่ไหมคะเขาถึงแบบว่าเป็นโสดเพราะเขาเนี่ยไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจผู้ชาย เพราะเขาสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้อยู่ได้ด้วยตัวเองจนกระทั่งเขาเจอคนที่ดีจริง ๆ คนที่ สามารถที่จะดูแลเขาแล้วก็รักเขาเขาถึงตัดสินใจแต่งงานใช่ไหมคะดังนั้นแล้ว ผู้หญิงที่เก่งเนี่ยจะไม่แคร์เงินของผู้ชายเป็นอันขาดข้อ 3 เข้าใจเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงผู้หญิงที่เก่งนะคะ เธอจะเข้าใจในการเปลี่ยนแปลง เธอยอมรับ เธอจะเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกใบนี้นะคะ ว่าเออโลกใบนี้มันก็ต้องมีเปลี่ยนแปลงบ้างนะ แม้แต่ใจของคุณแม้แต่ความรักของคุณนั่นเอง เธอจะไม่ยึดติดเธอจะไม่คาดหวังนะคะ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดว่าผู้ชายคบกับผู้หญิงแบบนี้จะเกรงใจผู้หญิงแบบนี้มากๆเลย เพราะผู้หญิงแบบนี้เข้าข่ายลักษณะของผู้หญิงที่แข็งแกร่งในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้าน การอาศัยอยู่ในโลกใบนี้ใช่ไหมคะการใช้ชีวิตเรื่องความรักอะไรต่างๆที่จะแข็งแรงแข็งแกร่งและเธอยอมรับความเป็นจริงในโลกใบนี้ค่ะ ข้อ 4 แก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยสติปัญญา ผู้หญิงที่เก่งอ่ะจะเป็นผู้หญิงที่มีลักษณะนิสัยที่ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหานะคะ ไม่ใช่ใช้อารมณ์ ใช้ความโกรธแบบขาดสติแก้ปัญหาแบบนี้ไม่ใช่นะคะ เมื่อมีปัญหา เธอจะครุ่นคิดอยู่กับตัวเองเงียบๆเธอจะใช้สติใช้ปัญญาของเธอเนี่ยในการเข้าแก้ปัญหาผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่มีวุฒิภาวะที่ดีมากๆเลย ผู้ชายนะคะ อยากได้ผู้หญิงแบบนี้เป็นคู่ชีวิตเป็นแฟนมากที่สุด และถ้าผู้ชายคนไหนนะคะมี ผู้หญิงแบบนี้อยู่ข้างกายเนี่ยคุณโชคดีมากๆเลยนะคะ ลักษณะของผู้หญิงแบบนี้ ผู้ชายจะเกรงใจเกรงขามมากๆ เพราะเวลาที่เธอมีปัญหาอะไรเนี่ย เธอจะนิ่งเงียบไม่ใช่แบบโวยวายตะโกนทำร้ายข้าวของร้องไห้ฟูมฟายดราม่าแบบนี้ จะไม่เกิดขึ้นกับผู้หญิงแบบนี้แน่นอนนะคะดังนั้นแล้วสาวๆ อยากเป็นผู้หญิงที่เก่ง ผู้ชายเกรงใจอ่ะจงใช้สติในการแก้ปัญหามากกว่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาค่ะ ข้อ 5 ฉลาดทางด้านอารมณ์ ผู้หญิงแบบนี้จะเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆเลย ยิ้มเก่ง หัวเราะง่ายนะคะ เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริงเพราะเธอรู้ดีว่าการที่เธอเนี่ยฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะ จะทำให้เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีพลังงานสูง มี vibration ที่สูง เมื่อเธอมี vibration มีพลังงานที่สูงแล้วนะคะ สิ่งดีๆ ความโชคดี เงินทองความรักดีๆเนี่ยจะเข้ามาและผู้ชายชอบผู้หญิงแบบนี้มากๆเลยนะคะ ผู้หญิงที่ฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะ อยู่ด้วยแล้วสบายใจสบายกาย ดีกว่าอยู่กับผู้หญิงที่ไม่ฉลาดทางด้านอารมณ์นะคะเอะอะโวยวายเสียงดังขี้งอนขี้ด่าอะไรแบบนี้ผู้ชายไม่อยากอยู่ด้วยนะคะ และนี่ก็คือลักษณะของผู้หญิงที่เก่งนะคะ แล้วก็ผู้ชายเกรงใจสาวๆลองเช็คดูนะคะว่าคุณมีกี่ข้อบ้างนะคะ และเกิดว่าสาวๆคนไหนหรือว่าหนุ่มๆคนไหนอยากให้ครูนุชเนี่ยเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวนะคะ ครูนุชรับปรึกษาผ่านทางแชทนะคะ โปรแกรม 1 เดือน 3,999 บาท ใครสนใจก็ add ไลน์แอดมาที่ @krunuddy นะคะ @krunuddy ค่ะ